ที่สี่ ก็ฉลาดมากขึ้นอีกก็ได้เหมือนกันเขาจะคิดอย่างนั้นก็จะเชื่ออย่างนั้น แต่เขาจะต้องพยายามทำให้ดีที่สุดในชาติปัจจุบัน ทีนี้อาตมาไม่ชอบอธิบายอย่างนั้น แต่ก็ไม่ได้หาว่าผิดนะใครจะอธิบายอย่างนั้นก็ว่าไปไม่ได้หาว่าผิด คำว่าชาติในที่นี้หมายความว่าชาติ ทางจิตใจ คือความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูว่าของกูเกิดขึ้นครั้งหนึ่งเรียกว่าชาติ ซึ่งเรื่องนี้เคยพูดมาหลายครั้งแล้วเข้าใจว่าเกือบทุกคนยังจำได้ว่าชาติในความหมายที่สองเนี่ย หมายความอย่างนี้ มีความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวกูได้อะไรเสียอะไรเป็นอะไรครั้งหนึ่งก็เรียกว่าชาติหนึ่ง ดังนั้น วันหนึ่งจึงเกิดได้หลายชาติวันเดียวเกิดได้หลายชาติหลายสิบชาติก็ได้ แล้วแต่ว่าวันนั้นมันจะเกิดอีกความรู้สึกประเภทตัวกูของกูสักกี่ครั้งหรือกี่สิบครั้ง และเราจะถือว่า เด็กทารกคลอดออกมาจากท้องแม่ ยังอ่อนนักยังไม่รู้จักความคิดนึกชนิดตัวกูของกู อย่างนี้มันยังไม่ได้เกิดมาแล้วยังไม่ได้เกิดมาเลย มันยังไม่ได้มีชาติในความหมาย ที่ว่านี้ มันมีชาติในความหมายชาวบ้านว่าเกิดมาจากท้องแม่แล้วก็มีชาติ นั่นก็มีชาติอย่างนั้นไปสิ แต่ด้วยดีมันเกิดมาแล้วแต่ถ้ามันไม่มีความรู้สึกว่าฉันเกิดมาแล้วมันจะ มีชาติได้อย่างไง มันจะมีชาติแห่งตัวฉันได้อย่างไรเพราะความรู้สึกว่าตัวฉันมันยังไม่มีนี่ เด็กเกิดมาจากท้องแม่แล้วมันยังไม่มีชาติที่แท้จริง จนกว่าเด็กนั้นจะโตพอที่จะได้มีความรู้สึกทางเวทนาทางสัญญา ทางสังขารวิญญาณอะไร จนเกิดความรู้สึกว่าตัวกูกูอย่างนั้นตัวกูอย่างนี้ขึ้นมาได้ครั้งแรกนั่นแหละ มันจึงเรียกมันมีชาติ แล้วมันอาจจะหลายวันหรือหลายเดือนก็ได้กว่ามันจะมีชาติทั้งที่มันเกิดมาจากท้องแม่แล้ว นี่ขอคิดดูเถอะว่า ชาติในความหมายไหนเป็นปัญหาที่ร้ายแรง ชนิดที่เรียกว่าเกิดทุกทีเป็นทุกทุกทีเกิดทุกทีเป็นทุกทุกทีคือชาติชนิดไหน เกิดจากท้องแม่แล้วมันไม่ได้มีความหมายว่าเป็นทุกข์ แต่ถ้าเกิดจาก อุปาทานว่าตัวกูว่าของกูแล้วมันเป็นทุกข์ทันทีและทุกที นี่คือชาติที่แท้จริง ตามความหมายคำว่าตัวตนหรือของของตน ความคิดนึกว่าตัวตนว่าของตนเกิดเมื่อไรนั่นน่ะคือชาติ นั่นเดี๋ยวทางตา ได้เห็นรูป ที่ยั่วยวนเกิดความต้องการเกิดความรักแล้วก็ได้มาเกิดความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกู เดี๋ยวก็ทางหูไพเราะเดี๋ยวก็ทางจมูกหอมหวน ทางลิ้นอร่อยอร่อยเกิดความรู้สึกว่าตัวกูมีของดีอร่อยอร่อย สวยงามไพเราะยึดมั่นถือมั่นอยู่นี่คือชาติ แล้วมันก็ถูกกัดให้เจ็บปวดด้วยอุปาทานนั้นทุกทีไปเหมือนกัน มันเกิดทุกที เป็นทุกทุกทีมีชาติทุกทีเป็นทุกทุกที ทีนี้ก็ ให้มัน เชื่อมกันสิ ไอ้ความโง่ในกรณีนี้เป็นทุกข์นี่ ให้มันเชื่อมกับกรณีที่จะมาทีหลัง จะโง่อีกก็ได้เป็นทุกข์อีกก็ได้หรือจะไม่โง่ก็ได้ เรียกว่าให้มันเชื่อมกันให้มัน ถ่ายทอดความรู้ให้แก่กันและกัน ความผิดพลาดครั้งแรกให้มันเป็นประโยชน์สำหรับจะไม่ผิดพลาด ครั้งที่สอง หรือจะแก้ไขปัญหาในการผิดพลาดครั้งที่สอง แล้วก็จะช่วยในการผิดพลาดครั้งที่สามผิดพลาดครั้งที่สี่ อย่างนี้เราเรียกว่าทำให้จิตใจนั่นน่ะมันฉลาดขึ้น ทุกชาติทุกชาติทุกกรณี เอาความทุกข์ เป็นหลัก ความทุกข์ที่เกิดมาจากการทำผิดเนี่ยผิดพลาดนะ นั่นให้มันเป็นครูสอนไปถึง เรื่องถัดไปเรื่อง